เปลี่ยนซีล
ติดภาษาที่
มอเล่หน้าเครื่อง
มี
แล้วก็
ที่ กว่าเนิน 30
ถอดอุปกรณ์
ปัญหามัน
มอเล่
นะ
ต่างๆ
มันไม่สามารถ
ตอนนี้ก็ได้ทำการถอด
ไปยืน
ออก
อยู่ณตรงนั้น
ฝาครอบ ข้างหน้าออกแล้ว
ควบคุม
ทีนี้จะได้ทำการ
ไป
ถอดรื้อ
ไม่ได้ใช้ประโยชน์มันก็ไม่เกิดประโยชน์
แม่ปั๊ม ดีเซลออก
ที่ทำอาหารเนี่ยผมถึงบอกว่าผมอาจจะอธิบายได้ไม่ละเอียดแต่ผม
ครับก็ดูระบบเฟืองต่างๆระบบ mark
บอกสื่อมวลชนตลอดนะครับถ้าท่านตามดูเราผมบอก
ที่เรา
เราสามารถควบคุมพื้นที่
จะเริ่มถอด ตอนนี้ก็ได้ถอดออกมาแล้ว
บริเวณนี้
ถอดฝาออกมาแล้ว
ท่านจับเฉพาะตัว
ครับมาดูตรงที่ฝาที่เราถอด
แต่ถ้าเรามองในแง่การทหารก็คือเราสามารถควบคุมพื้นที่ได้
ตรงนี้จะเป็นฝา ครอบ เครื่อง ครอบระบบเฟืองตัวหน้าเปลี่ยนซีล มอเล่ตัวหน้าออก ครับ